อุ้ยสอง impostor เลยเหรอ เราอยู่กันในโหมด medic เหมือนเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานน่าจะรู้วิธีเล่นกันแล้วนะฮะว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่สอง impostor มันน่าจะ เออ มันก็เออมันก็โอเคนะ เพราะว่า impostor เล่นยากโหมดนี้ ไหนจะ kill แล้วชุบได้ kill แล้วชุบได้ แต่คือชุบมาได้แล้วไม่อ้าวนี่ขึ้นโชว์ให้เห็นเลย ว่าใครเป็น medic อย่างนั้นอยู่ใกล้เลย <laughs> อย่างนั้นอยู่ใกล้เลย <laughs> อยู่ใกล้นายแล้วปลอดภัย kill ปุ๊บ heal ปั๊บ อ๋อ แต่ว่าต้องลากมาที่ med bay อยู่ดี ยังไงก็ต้องลากมาที่ med bay เออ เห็นเหมือนกันใช่ไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ไม่มีร่างให้ report ตัดไฟอีก เขาลากลงหลุมไปเลยอะ เดี๋ยวก่อน ไปเพื่อน ไปกดปุ่ม ไปกดปุ่ม <laughs> เร็วเร็วเร็วกดกดนายกด เออ ผมว่าเขาลากไปทิ้งไว้ในท่อแน่เลยสีดำสีดำโดนคิวฉันเห็นที่เครื่องชีพจรน่ะ แต่ฉันเห็นเขาเป็นคนคิวแล้วก็ลงท่อไปนะ ผมว่าเพื่อนจำผิดสีแน่เลย สีดำมาโดนคิวแต่คนลากไปสีอะไรอ่ะ เออผมก็ลืม สีแดง ใช่ไหม คือผมว่า impostor น่าจะลากร่างเพื่อนลงไปที่ท่อแล้วไม่ขึ้นมานะฮะ คือถ้าเกิดไม่ลากขึ้นมาก็ ลากไปชุบไม่ได้ คือซ่อนได้เลย เอาสีน้ำเงินเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไปเพื่อน คือ Imposter กับ Medic ลากร่างเพื่อนไปได้นะครับ แต่ห้องนี้รู้สึกว่าเขาจะปิดไม่ให้ crewmate ลงท่อได้ มันแล้วแต่นะ ฟังก์ชันเปิดปิดได้นะครับ งานแทบไม่ได้ทำกันเลย อ่ะ เพื่อนอย่าไปไกลนะ กลับมาเปิดไฟก่อนเลยเพื่อน Medic ไม่ได้ฮิวเลยฮะ แล้วต้องตามหาร่างเพื่อน คนอื่นไม่ทำงานเลยอะ ตัดไฟอีกแล้ว มาเร็วเพื่อน เอาปิดประตู อย่านะ เรามี medic อยู่นะ medic ไปไหนแล้ว medic คุณหมอ เอ๊ะ โดนคิวที่หน้าเครื่องนี้ใช่ไหมข้างล่าง สีเทาเป็นคนเจอ หน้าเครื่องชีพจรเลย โอ้โทษทีฉันลืม ฉันลืมไปว่ามีหมอน่ะ อย่างนั้นนายน่าสงสัยนะ ต้อง skip ก่อน ไม่ skip อ่ะ สีส้มโอเค สีแดง อ่ะฮะ <laughs> อย่างนั้นต้องมีผู้เสียสละ คุณหมอไปที่อื่นก่อนก็ได้ ผมเป็นผู้เสียสละเอง ทำงานก่อน สแกนเหรอ มีเหรอ ไม่เนียนอ่ะ สีเทา ไม่เนียนมากๆ What โถเอ้ย สีแดง สีเทาคิวต่อหน้าฉันเลยฮึฉันสแกนอยู่นะ นายไม่ได้ยืนอยู่บนเครื่องสแกนด้วยซ้ำหยุดโกหกได้แล้วใช่ฉันยืนฉันเดาว่าแกคิวเพราะเขาสงสัยแกใช่ไหมสีส้มนายเชื่อฉันใช่ไหมสีแดงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน สีแดงโดนโหวตไป ดูแบบอ้าวออกเลย ออกเกมเลย อะไรทำไมกดเร็วจังเลยเดี๋ยวก่อน อ่าแต่ผมเป็น impostor อ๋อคือถ้าเกิดหกคนยังไงมันก็ลดลงให้เหลือแค่คนเดียวอยู่ดี ผมขอลองนิดนึง ว่าลากลงท่อได้ไหม ลากลงท่อไปซ่อนแบบซ่อนจริงจังเลยได้ไหม เฮ้ย ผมต้องคิว medic สิ medic มานี่ เออ ลากมาเว้ย <laughs> จะลากลงรูสักหน่อยโต้งนั่นนายทำอะไรน่ะ นายลากร่างเพื่อนมาหาฉันเลยนะเนี่ย อ๋อพอดีกำลังรอคุณหมออยู่ แต่นั่นนายเพิ่งจะคิวหมอไปนะเพื่อน ระยะในการคิวมันสั้นมากเลยนะฮะมันแคบมากเลยผมต้องยืนใกล้มากอะถึงจะคิวได้ โอ้โหมีคนแต่งเป็นคุณหมอหลายคนเลย คือแบบรออยู่ใช่ไหมว่าจะเป็น medic เมื่อไหร่ crewmate ลงท่อได้โอเค รูดบัตร กดปุ่มทำไมเนี่ย เอ้าโดนคิวไปแล้วหนึ่งวัดใครคือ medic ห้ามบอกคนกดกดทำไมเนี่ย สีเหลืองน่าสงสัย เพื่อนไม่ค่อยทำงานกันเลยอ่ะ สังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะโหมดนี้ ไม่ค่อยมีใครทำงานเลย คือกะจะแบบจับ impostor อย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่ทำงานกันเลย เออสีเหลืองวับ สีดำ เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองอะไร แล้ว report ทำไม ใครโดน kill เนี่ย สีแดงนายลากร่างเพื่อนทำไม สีดำต่างหากเป็นคน kill แล้วก็ลากไป แล้วเวลาโหวตก็น้อยมาก สีดำโดนโหวตผมยังไม่ได้กดโหวตเลยเนี่ย สีดำไม่ใช่ก็สีแดงถ้าอย่างนั้น อ่ะฮะซ่อมไฟ ลงท่อไปซ่อมไฟ อ่ะฮะ สีแดง สีแดงแก โอ้โห <laughs> สีส้มเป็นคนคิว สีแดง ไม่สีส้ม What แกยืนตรงนั้นแกยังไม่เห็นอีกเหรอ ไม่เห็นจริงเหรอ วันนี้ผมไม่ได้เป็นคุณหมอเลย ลงท่อดีกว่า อ่ะ พร้อมใจกันลงทุกคน อ่า งานอยู่ตรงห้องอาวุธ ผมมีอาวุธ จะมีใครมาดูไหมเฮ้ย มาดูอาวุธหน่อยเฮ้ยเพื่อน เลิกลงท่อกันสักที ขึ้นมาดูอาวุธกันก่อนเร็ว ไม่มีใครมาดูเลย <laughs> พอได้ลงท่อขยันลงท่อกันใหญ่ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เออ ไปไหนดี ห้องนี้ไม่ได้บอกนะฮะว่าใครเป็นหมอนะครับ ชื่อไม่ขึ้น หรือว่าผมไปเป็นผู้ช่วยดี รอคุณหมอที่ห้องเมดเบย์ คุณหมอมาเราจะได้ช่วย โอ้โห ยืนทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ ยืนรอคุณหมอกัน รอด้วย ไม่ report ไม่ report รอคุณหมอมาลากไป อย่าบอกนะว่าที่นอนอยู่นี่คือคุณหมอ จะเอ้า โอ้โห ไม่ทัน แสดงว่าที่นอนอยู่ ที่นอนอยู่คือ medic นะฮะ สีดำเป็นอีกแล้วเหรอ medic ไปไหนละ medic นี่มีโอกาสโดน kill ก่อนเพื่อนเลยนะ อ่ะ medic ยังอยู่ โอเค medic โดน kill ปุ๊บ นายฮิวให้หน่อยนะ ไปด้วย ไปไหนเนี่ยทำไมไม่ขึ้นไปข้างบน ทำไมไม่ขึ้นไปข้างบน อ้าว อ๋อ ผิดคน วิ่งตามผิดคน <laughs> โอ้ สีแดง แล้วโอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไป ไป อ๋อ ถ้าเกิดขึ้นมาจากท่อก็จะเห็นใช่ไหม ขอบคุณมากเลยคุณหมอ ขอบคุณครับ เข้าประตูเร็ว เร็วคุณหมอ ผมอยากเกิดใหม่แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย แต่ผมพูดไม่ได้ใช่ไหมว่าเป็นใคร ผมพิมพ์แชทไม่ได้นะฮะ เอออย่างนี้ถ้าเกิดโดนคิวกันหมดแล้ว คุณหมอเหลือคนสุดท้ายที่พูดได้ คุณหมอจะรู้ไหมว่าเป็นใคร คุณหมอต้องรู้ให้ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ทำไมชนะ สีแดงออกเหรอ เมื่อกี้ทำไมผมลากร่างเพื่อนได้ ผมแค่วิ่งผ่านเฉยๆนะ คุณหมอโดนคิวด้วย